กินลูกแพรลูกพรุนเชอรี่อิ่มแล้วจ้า เบื่อแล้วเบื่อแล้วนี่ มาต่อด้วยองุ่นนะคะ นี่เพื่อนๆจ๋า เยอะแยะไปหมดจ้า พันธุ์นี้จะสุกก่อนเพื่อนนะคะ นี่นี่นี่ดูสีดูสีดูสีเพื่อนๆดูสี สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ มาตัดองุ่นไปให้พี่หมื่นนะคะ วันนี้ โอ้โห เผลอแป๊บเดียวเอง วันนั้นที่จัดของฝากให้ญาตินะ แม่เดินมาดูองุ่นแอบสุก ดูดิเพื่อนๆ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ นี่ ดูเอาจ้า แต่องุ่นปีนี้ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะ ตอนแรกๆว่ามันไม่เยอะ ไปไปมามาเยอะเกิน เยอะเกิน อุ้ยนี่ไม้หักเลยนี่ เยอะเกิน เยอะมาก เยอะจนแบบบอกไม่ถูกอะ่ะ จนแบบว่าเหมือนเข้าใจไหมผลไม้อะไรที่มันออกลูกเยอะเกิน มันจะแบบป่วยหรือเปล่า นี่นี่ดูสิ เนี่ยดู เนี่ยมันไม่โตอะ่ะ เข้าใจไหม ไม่เป็นไรอะเยอะเกิน <laughs> นี่มาฝั่งนี้นี่ปลูกใหม่นี่ นี่ ปลูกใหม่ปลูกใหม่ดูสิดูพวงนี้สิดูพวงนี้สิว้าวทำขยายพันธุ์ไว้นี่เดี๋ยวจะไปปลูกแถวนี้อีกนี่ ยาวไปสองต้น นี่ไง ขยายพันธุ์ไว้ ขยายพันธุ์ง่ายๆ นี่ เอากิ่งนาบเข้าไปในกระถางแล้วมันก็จะออกราก แล้วก็จะเอามาปลูก นี่ไร้เม็ดนะคะ ไร้เม็ดนี่ ดูมันไม่ค่อยสวยมันนู่นข้างบนยิ่งไปแล้วใหญ่เลย ไม่รู้เป็นอะไร นี่ต้นนี้ที่ยายตัดทิ้งปีที่แล้วนี่ มันจะว่าไอ้นั่นยายตัดใบออกไหมนี่ยายไม่ได้ตัดออกนี่ มันป่วย เนี่ยตัดทิ้งปีที่แล้วมันไม่ตาย ดูสิเพื่อนๆเนี่ย มันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกอะ่ะ มันไม่โต <laughs> มันอยู่อย่างเงี้ย มันเกริ่นอยู่อย่างเงี้ย จริงๆพันธุ์นี้จะโตกว่าเพื่อนนะลูกมัน แต่นี่พันธุ์นี้พันธุ์นี้อีกพันธุ์หนึ่งเนี่ย ใสๆนี่โอ้ยนี่หวานเจี๊ยบแล้วนะเนี่ย นี่ ไม่เป็นไรหรอกมีเยอะแยะ นี่ดู นี่ดู แดดมันเผาบ้าเพื่อนๆตัดใบออกเยอะเกิน ไม่ใช่หรอก มันป่วย มันป่วย ดู นี่ยายไม่ได้ตัดแถวๆนี้นะจากด้านโน้น ต้นมันอยู่ด้านโน้นมันเลื้อยมาทางนี้นี่ <laughs> มาผสมกันเป็นสีม่วงเลย เดี๋ยวจะตัด พี่หมื่นบอกให้ตัดองุ่นให้หน่อย ตัดองุ่นพี่หมื่นแล้วก็ฝนตกนะวันนี้ ยายจะเข้าสวนแป๊บนึง ทำงานสวนแป๊บนึง จะถ่ายให้ FC ดูก่อน ก่อนจะตัด โอ้ย พวกนี้ พันธุ์เนี่ย พันธุ์นี้ ในละแวกนี้สามสี่สายพันธุ์นะเพื่อนๆ <laughs> เนี่ย อันนี้ไร้เม็ด เนี่ย อันนี้ไม่มีเม็ด นี่ อันนี้ไม่มีเมล็ด อีกพันธุ์หนึ่ง อันนี้อีกพันธุ์หนึ่ง สีม่วงอีกพันธุ์หนึ่ง แล้วก็มาสีนี้อีกพันธุ์หนึ่ง สี่สายพันธุ์รวมกันอยู่ในนี้ ถ้าเป็นอันนี้ด้วยก็เป็นห้านี่ ถ้าเป็นอันนี้ด้วยก็เป็นหกนี่ <laughs> ไม่รู้ว่ามีหกเจ็ดสายพันธุ์อะไรในบ้านยาย เนาะ ไปโน่นตะกร้าวางไว้โน่นเลย เดี๋ยวจะตัดกันนะคะ เอาแค่พอกินจ้า นี่อันนี้ลูกใหญ่ โอ้ หวานมากเลยเพื่อนๆ หวาน อันนี้จะสุกก่อนเพื่อน ตัวต่อมันมาจิกกิน ขอตัดก่อนนะ ได้แล้วเพื่อนๆ นี่ เอาแค่นี้แหละ เอาแค่พอกินจ้า อยากกินใหม่ก็มาตัดใหม่จ้า อยู่ข้างบ้านตรงนี้เอง ฟินเนาะ อะไรจะมีความสุขขนาดนั้น อากาศหนาวๆ พี่หมื่นให้เอาใบสะระแหน่ไปด้วย ไปทำชา ฝรั่งเนี่ยเขาชอบทำชาดื่ม ชงชาดื่มเนาะ